หนูเซ็ตซีโร่ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทำจริง หรือแค่ปาหี่หาเสียง การคงบันทึกความเข้าใจนี้ไว้ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่ได้นำไปสู่ความคืบหน้าในประเด็นใดๆ จึงไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ แต่การยกเลิกต้องทำอย่างถูกต้องตามกระบวนการกฎหมาย โดยสั่งให้กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงกลาโหมศึกษาทางออกและแนวทางที่เหมาะสม ยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ นั่นคือข้อความที่มีการระบุตรงกันว่านายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวในระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา คำถามต่อจากนี้ก็คือเมื่อพรรคภูมิใจไทยที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ และคาดว่าจะเข้าบริหารประเทศในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ เลือกเซ็ตซีโร่ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นตามมา และเมื่อไม่มี MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วการเจรจากับกัมพูชาจะดำเนินต่อไปอย่างไร ที่สำคัญคือประเทศไทยจะสามารถทำได้ฝ่ายเดียวหรือไม่ หรือถ้าไม่ได้ ประเทศคู่สัญญาคือกัมพูชาจะมีมาตรการตอบโต้กลับเช่นไรบ้างท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทั้งสองประเทศที่ยังคงคุกรุ่น โดยไม่มีท่าทีที่จะคลี่คลายได้โดยง่าย การยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีข้อดีหลายประการ โดยจะทำให้เกิดความชัดเจนเรื่องอธิปไตย ซึ่งอาจช่วยลดความกังวลของภาคประชาชนเรื่องเส้นอ้างสิทธิของกัมพูชาที่ลากเข้ามาใกล้บริเวณเกาะกูด ซึ่งอาจจะกระทบต่ออธิปไตยของไทย เพราะแม้ความจริงแล้วเกาะกูด คือผืนแผ่นดินของไทยไม่อาจเป็นอื่นไม่ว่าจะอ้างเหตุผลใด แต่จากท่าทีของฝ่ายกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาทำให้เกิดความไม่วางใจในเหลี่ยมกัมพูชา ข้อดีอีกประการหนึ่งคือ เป็นการเปิดโอกาสหาข้อตกลงใหม่ โดยสภาผู้แทนราษฎร และกรรมาธิการวุฒิสภาบางส่วนมองว่า MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ใช้มานานกว่า ยี่สิบสี่ ปี แต่ไม่มีความคืบหน้า การยกเลิกจะช่วยทำลายทางตัน และเปิดทางให้มีการเจรจาภายใต้กรอบใหม่ที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิม ถ้าหากไทยกัมพูชาสามารถสร้างกรอบใหม่ขึ้นมาเจรจากันได้ ขณะเดียวกัน การยกเลิกยังจะช่วยลดข้อเสียเปรียบทางเทคนิค ซึ่งผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวุฒิสภาชี้ว่า MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีรายละเอียดบางส่วนที่ทำให้ไทยเสียเปรียบในเชิงกฎหมายระหว่างประเทศ หากมีการนำคดีขึ้นสู่ศาลโลกในอนาคต หลังจากนายอนุทินมีข้อสั่งการในเรื่องนี้ ทางฝั่งรัฐบาลกัมพูชาก็มีปฏิกิริยาออกมาทันควัน โดยสำนักข่าว เค ที พี รายงานว่า บรรดานักวิเคราะห์ในพนมเปญบอกว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวดูเหมือนมีแรงจูงใจทางการเมือง โดยที่นายอนุทินตีไพ่รักชาติ เพื่อระดมเสียงสนับสนุน หลังจากพรรคของเขาได้รับชัยชนะในศึกเลือกตั้ง ด้านกิน เพีย ผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของราชวิทยาลัยกัมพูชา เน้นว่า MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ อยู่ภายใต้การกำกับดูแล โดยอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญา การถอนตัวแต่เพียงฝ่ายเดียวไม่ได้รับอนุญาต เว้นแต่มันระบุไว้อย่างชัดเจนในสนธิสัญญาเอง ซึ่ง MOU ดังกล่าวไม่ได้รับอนุญาต และเตือนว่ากัมพูชาจะหันไปขอความช่วยเหลือผ่านศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และร้องขอให้สหประชาชาติเข้าแทรกแซง ถ้าไทยเดินหน้ากระบวนการดังกล่าว ต้องบอกว่าหากรัฐบาลยืนกรานจะยกเลิก MOU สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ให้มีผลสมบูรณ์ครบถ้วนกระบวนความไม่เป็นปาหี่ เช่นสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ฟากหนึ่งมีการวิเคราะห์กันว่า รัฐบาลนายอนุทินต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายภายในประเทศ และกฎหมายระหว่างประเทศ อนุสัญญากรุงเวียนนา เหมือนดังที่ทางฝั่งกัมพูชาแสดงท่าทีไปในทำนองเดียวกัน นักกฎหมายของไทยบางส่วนมองว่าการยกเลิกฝ่ายเดียวอาจทำได้ยากหากไม่มีการระบุเงื่อนไขการเลิกสัญญาไว้ชัดเจน ดังนั้นการยกเลิกโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ขณะที่นายอนุทินให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าไทยสามารถดำเนินการฝ่ายเดียวได้ และใช้อำนาจคณะรัฐมนตรียกเลิกได้เลยไม่ต้องไปถึงสภา เพราะเป็นแค่ เอ็ม โอ ยู อย่างไรก็ดี ความสำเร็จของนายอนุทินในเรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประกาศยกเลิก แต่ขึ้นอยู่กับว่าวันรุ่งขึ้นหลังจากยกเลิก รัฐบาลจะเดินหมากเพื่อผ่าทางตันอย่างไรต่อไปต่างหาก